สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดียจะพาทุกคนมานั่งรถไฟเที่ยวแบบวันเดียวไปเช้าเย็นกลับกันค่ะ ซึ่งทริปการนั่งรถไฟท่องเที่ยวนี้นะคะ จัดขึ้นโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ เขาจะมีโปรแกรมการท่องเที่ยวให้เลือกมากมายค่ะ ไปได้หลายที่มีทั้งขบวนที่ให้บริการเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ มีทั้งขบวนที่ให้บริการเฉพาะในโอกาสพิเศษ และรวมไปถึงยังมีขบวนที่ให้บริการเฉพาะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนั้นๆด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดียเลือกมาเที่ยวแบบเหนียวซับรับโชคค่ะ เป็นทริปที่สายมูอย่างพวกเราเนี่ยไม่ควรพลาดเป็นอันขาดเลยนะคะ กับทริปนี้ค่ะ มูเตรูเปิดโชครับทรัพย์นั่นเองนะคะ คือทริปนี้เนี่ยเป็นการเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับค่ะ กรุงเทพฉะเชิงเทราไปกิน ไปไหว้ ไปมู ไปดูกับขบวนรถไฟKIHA 183 ค่ะ ทริปนี้ค่ะ เราจะเริ่มเดินทางกันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะเปิดให้ผู้ที่ซื้อตั๋วเอาไว้เนี่ยมาลงทะเบียนกันได้นะคะ ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าค่ะ จากนั้นรถไฟก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนค่ะ ออกจากชานชาลา เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดฉะเชิงเทราในเวลา 7 โมง 40 นาทีนั่นเองค่ะ ระหว่างเดินทางเขาก็จะมีอาหารเช้าให้รับประทานกันด้วยนะคะ ถึงแล้ว จุดแรกที่สายมูพลาดไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ไปถือว่าพลาดมากๆ นั่นก็คือวัดหลวงพ่อโสธรเท่านั้นเลยค่ะ ถึงแล้ว มาถึงวัดหลวงพ่อโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะไปกันนั้นก็คือการถวายสังฆทานค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เป็นทริปท่องเที่ยวของขบวนKIHA 183 เนี่ยเขาจัดไว้ให้เราเป็นที่เรียบร้อย รวมอยู่ในแพ็กเกจหมดเลย น่ารักมากค่ะ จากนั้นนะคะทางทริปค่ะก็จะปล่อยให้เราเนี่ยมาไหว้หลวงพ่อโสธรตามอัธยาศัยนะคะ โดยสิ่งที่ผู้คนเนี่ยเน้นมาขอพรกับหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินค่ะ การค้าขาย การขอให้สำเร็จ ขอเรื่องเงินทองโชคลาภรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่วิหาร8เซียน8ริ้วนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะมีพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ มาถึงที่นี่ค่ะ ทุกคนจะต้องขอพรกันนะคะ เปิดโชคเปิดลาภนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะเขาก็จะแจกริบบิ้นแดงแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เราเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็สิ่งที่ขอพรไปผูกไว้ด้านบนนั่นเอง หลังจากมูเตลูเติมความปังกันเต็มที่แล้วนะคะ คราวนี้เราก็ถึงเวลาที่จะไปเติมพลังให้ท้องกันบ้างค่ะ โดยเราจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารชื่อดังร้าน River Bar ค่ะ หลังจากอิ่มท้องแล้วนะคะ ก็มาเดินย่อยกันต่อเลยนะคะ ที่ตลาดบ้านใหม่ตลาดร้อยปีแห่งเมือง8ริ้วนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะมาเนี่ยรับรองมีของให้ช็อปแบบเยอะมากๆ รับรองเลยนะคะ ว่าถ้าทุกคนมาจะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ นี่ไงร้านคุณป้าบุญเอื้องสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มีอะไรบ้างอะคะแอบบอกได้ไหม
มี มะกอกทรงเครื่อง แล้วก็กระท้อนทรงเครื่อง
ค่ะ
กระท้อนลอยแก้ว
ค่ะ
มาดานแช่อิ่มมะม่วงแช่อิ่มค่ะ
งั้นหนูเอากระท้อนทรงเครื่องหนึ่งแล้วก็เอามะกอกด้วยค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งชุดตั้งแต่มีทริปการท่องเที่ยวอะค่ะของรถไฟไทยเนี่ยที่จัดมาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ขายดีขึ้นไหมคุณป้า
ขายดีค่ะ
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ค่ะดีขึ้นค่ะ แล้วก็คุณเขาก็เชียร์กัน แล้วก็แวะก็มาซื้อจ้ะพอซื้อแล้วคราวหน้ามาเขาบอกอร่อยมาก มาก็ต้องแวะซื้อที่นี่
จากนั้นก็เดินทางไปมูกันต่อค่ะที่อุทยานพระพิฆเนศซึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือพระพิฆเนศองค์ยืนเนื้อทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะอุทยานพระพิฆเนศแห่งนี้นะคะจะมีคนเดินทางมากราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรเรื่องโชคลาภหรือว่าความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง จากนั้นเราก็จะได้ล่องเรือชมธรรมชาติและความงามของแม่น้ำบางปะกงโดยระหว่างล่องเรือเราจะได้ล่องผ่านสถานที่สวยงามและสำคัญ จุดชมวิวกลางสะพานแม่น้ำบางปะกงซึ่งจุดนี้เราจะได้ชมวิวทิวทัศน์บนสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศอันสวยงามของแม่น้ำธรรมชาติและชุมชนสองริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงในมุมสูงก่อนเดินทางกลับสู่กรุงเทพเพื่อเป็นการจบทริปท่องเที่ยวมูเตลูเปิดโชครับทรัพย์แบบเต็มกระเป๋าอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะและสำหรับใครนะคะที่ได้ชมทริปนั่งรถไฟKIHA183 ครั้งนี้แล้วเนี่ยอยากจะตามรอยมามูแบบเดียบ้างแบบนี้นะคะโดยสามารถไปซื้อตั๋วเดินทางได้ทุกวันค่ะที่สถานีรถไฟทุกแห่งหรือว่าจะซื้อผ่านระบบ D-Ticket ก็ได้ในราคาสุดคุ้มเพียง 1,499 บาทเท่านั้นค่ะสามารถเข้าไปหาข้อมูลทริปการเดินทางได้ค่ะที่เพจ Facebook ทีม PR ของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่าสามารถโทรไปได้ค่ะที่เบอร์ 1690 เพื่อสอบถามรายละเอียดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ